ลอยคอก็เอา ได้เป็นมันเนาะ
ท่วมแล้วหลังจากน้ำลดนะตาก็ต้อง เดินลุยโคลน
ครับ
มาถอนมัน ใช่ไหม
ครับถ้าไปถอนวันสองวันก็เน่าหมดนะ
แล้วจะเอาไปขายนี่คิดว่ามัน จะได้ราคาสักเท่าไหร่เลยเนี่ยมันเน่าไหม
ตอนนี้ไม่มีเน่าแล้วครับถ้าหัวไหนเน่าแล้วก็โยนทิ้งคัดทิ้งออกไป
อ๋อต้องใช้คัดทิ้งเอา
ครับ
คิดว่าเขาจะรับซื้อโลละเท่าไหร่เนี่ย
เอ๊ะปกติเห็นเขาว่า2.85 บาทนะเอ้ย2.28 บาท มั้งหรือยังไงหรือ2.20 บาทเหรอผมหลายวันแล้วผมไม่ได้ไปขาย ก็มันก็ขึ้นขึ้นลงลงอยู่
อืม เหนื่อยไหมเนี่ยอย่างเงี้ย
โอ้เหนื่อยครับ
ท้อไหมล่ะก็ไอ้น้ำท่วมแบบนี้
<laughs> มันก็ยังไงก็ไม่ท้อหรอกครับเพราะว่าอาชีพเราอย่างนี้เนาะ
ตรงนี้ประมาณสักกี่ไร่เนี่ยตา
ประมาณสัก5 ไร่ได้อย่างมั้ง
มันติดคลองเลยฮะตรงนี้นะ
นี่คลองอยู่ตรงนี้ครับด้านหลังเลยครับคลอง อยู่ด้านหลัง